อุ้ย
ทำไมสาขาคุณต้องเอาเด็กมาเป็นพนักงาน
เออน้องเขาไม่เด็กแล้วนะครับบอส15 16ทั้งสองคนแล้วครับ
ตอนนี้เขาเรียนอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ได้เรียนครับบอสเขาปิดเทอมครับ
แล้วถ้าเขาเปิดเทอมล่ะ
อ้าว เปิดเทอมเขาก็ไปโรงเรียนสิครับบอสบอสจะถามทำไมล่ะครับ
ผมหมายถึงว่าเราจะเอาพนักงานที่ไหนมาทำงานแทน
อ๋อเดี๋ยวถึงตอนนั้นผมจะเปิดรับสมัครใหม่ครับบอส
ไม่ต้องรอหรอก คุณเปิดรับพนักงานประจำเลยดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ ก็ได้ครับบอส รับผู้ใหญ่เข้ามาทำงานโธ่ ผู้ใหญ่เงินเดือนตั้ง10,000 กว่าบาทแต่เด็กพวกนี้ชั่วโมงละ45 บาทเองครับท่าน ส่วนต่างเดี๋ยวฟันเละ มองหน้า อ๋อสงสัยอยากไปพระประแดง นี่ลุง ไม่ใช่คนแถวนี้เหรอถึงกล้าสบตา จ้องหน้า กระต่ายน้อยน่ารักอย่างเดียว ฮะ
เอ๊ะ นั่นผู้จัดการนี่ มีเรื่องกับลูกค้าอีกแล้วเหรอ
อย่าไปยุ่งเลยน้องดาว เดี๋ยวก็โดนหักเงินอีกหรอก
จากลำลูกกาไปพระประแดง มันไม่ได้ไกลข้ามวันเลยนะลุง เพราะฉะนั้น อย่ามีเรื่องกับเดียว
หนู ลุงไปจ้องหน้าหนูตอนไหน
ลุง ก็เมื่อกี้ไงอย่ามาทำเป็นลืม
อ๋อ หนู น่าจะเข้าใจผิด พอดีลุงเป็นคนตาบอด ลุงมองไม่เห็นหรอก
อ้าว เหรอ
เฮ้ย หนู ช่วยดูให้หน่อยลุงทำเงินตกแถวนี้หรือเปล่า
เออ ไม่มีลุงไม่มี
เดี๋ยวก่อนลูก หนู เป็นไรหรือเปล่าลูกได้ยินเสียงเหมือนล้ม
ลำลูกกาไม่ต้อนรับ นี่พวกเธอสองคน พาลุงเขาออกไปนอกร้านเดี๋ยวนี้ แน่ไม่ได้ยินเหรอ
ผู้จัดการคะ หนูไม่กล้าหรอกค่ะ
ทำไม่ทำได้โดนดีแน่
ถ้าจะให้หนูทำในสิ่งที่ไร้ศีลธรรมแบบนี้ หนูขอลาออกดีกว่าค่ะ
หนูก็ออกด้วยค่ะ
ได้ งั้นฉันทำเองเพราะศีลธรรมสำหรับฉัน มันกินไม่ได้ ลุง ไปที่ห้องรับรองพิเศษดีกว่า ตรงนี้มันไม่เหมาะสำหรับลุงหรอก
จะให้ลุงไปไหนพอดีลุงรอคนอยู่
เธอนา ไปนั่งรอที่ที่ผมจัดไว้ให้ดีกว่า นี่มา
ลูกเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้แหละลุงร้อนหน่อยนะพอดีแอร์ห้องนี้มันเสีย แล้วถ้ามีใครมาตามหาลุงผมจะบอกให้ว่าลุงอยู่ห้องนี้ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยนะลุง
น่าสงสารลุงเขาจังเลยเนาะน้องดาว
เอ๊ะ ทำไมห้องรับรองมีต้นไม้ด้วยล่ะ
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะคุณเดี่ยวเป็นถึงผู้จัดการ แต่ทำตัวไร้ศีลธรรม เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพแบบนี้เลย ฟองน้ำเอาน้ำให้ลุงหน่อยไป
ได้
คุณลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
หนูเป็นพนักงานที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอลูกเอ๊ะ เสียงหนูยังเด็กอยู่เลยนะลูก
หนูเพิ่งอายุ16ค่ะ หนูเป็นนักเรียนมาทำงานพาร์ทไทม์
อืม
ขอบใจจ้ะ คุณลุง นี่น้ำค่ะ
ขอบใจนะลูก
คุณลุงคะ คุณลุงมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ คุณลุงมาคนเดียวเหรอคะ
ลุงมากับลูกชาย เขาให้ลุงมารอที่นี่
เอ๊ะ ลูกชายลุง หนูยังไม่เห็นเลยนะคะ เป็นลูกค้าเหรอคะ
ไม่ใช่หรอก ลูกชายลุงเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่
ฮะ
ฮะ
เจ้าของ
ใช่ เขาเป็นเจ้าของที่นี่
หรือว่า คุณจิรายุ
พ่อ
เอ๊ะ
เอ๊ะคุณพ่อไปไหนนะ หรือว่าจะเข้าห้องน้ำ
บอสครับ บอสหาอะไรอยู่เหรอครับ
ผมหาคุณพ่ออยู่ คุณเห็นคุณพ่อผมหรือเปล่า
อืมไม่เห็นครับตั้งแต่เช้ายังไม่มีลูกค้าคนไหนเข้ามาเลยนะครับบอส อ๋อเมื่อเช้ามีลุงแก่ๆตาบอดอยู่คนหนึ่งครับมานั่งอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับบอส เอ๊ะอย่าบอกนะครับ ว่าลุงเขาเป็นพ่อของบอส <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกครับลุงเขาแต่งตัวสกปรกโสโครกขนาดนั้น ไม่น่าจะเป็นคุณพ่อของบอสหรอกครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไหน
เออ
อยู่นี่ค่ะ
นี่พวกเธอ พาลุงเขาออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดน
หยุดนะ
มิ้วเหรอลูก
ใช่ครับ คุณพ่อเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรลูก
คุณพ่อ ของบอส
ใช่ ท่านคือคุณพ่อของผมเอง อ้าวเหรอครับคุณหมอ อ๋อ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณพ่อครับ
อะไรลูก
คุณหมอเขาเลื่อนนัดตรวจตาเป็นตอนบ่ายครับคุณพ่อ
อ้าวเหรอ แล้วพ่อจะไปรอที่ไหนล่ะลูก
อ๋อ พอดีผมเคยซื้อโรงแรมทิ้งไว้แถวนี้นะครับคุณพ่อ ผมจะได้ถือโอกาสเข้าไปตรวจโรงแรมด้วย
อ๋อ โอเคลูก
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
ได้
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมขึ้นไปตรวจงานข้างบนก่อน ถ้าคุณพ่อหิวก็สั่งอาหารได้เลยนะครับ
ได้ลูกตามสบายเลยลูก
ผมขอโทษครับบอสพอดีผมกลัวว่าท่านจะเบื่อ ถ้านั่งอยู่ข้างใน ก็เลยพาท่านออกไปนั่งข้างนอกอะครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ไม่จริงค่ะ ผู้จัดการเขารังแกคุณลุงค่ะ
เฮ้ย ลุง ไปที่ห้องรับรองพิเศษดีกว่า ตรงนี้มันไม่เหมาะสำหรับลุงหรอก
จะให้ลุงไปไหนพอดีลุงรอคนอยู่
เธอนา ไปนั่งรอที่ที่ผมจัดไว้ให้ดีกว่า นี่ มา
ลูกเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้แหละลุงร้อนหน่อยนะพอดีแอร์ห้องนี้มันเสีย แล้วถ้ามีใครมาตามหาลุงผมจะบอกให้ว่าลุงอยู่ห้องนี้ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยนะลุง
หืมกล้าทำกับคุณพ่อผมขนาดนี้เลยเหรอ
ผมขอโทษครับบอสผมรู้เท่าไม่ถึงการผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพ่อของบอสอะครับ
เป็นถึงผู้จัดการแต่ไม่มีศีลธรรมในหัวใจ ออกไปจากโรงแรมผมเดี๋ยวนี้ ผมไล่คุณออก
นี่ผมตกงานแล้วเนี่ย บอสไม่ปราณีผมเลย ใจร้าย หืมหอมมากเลยอ่ะบีม
เขาเห็นตัวบ่นว่าอยากกินก็เลยทำให้ แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ
อร่อยสิตัวทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
แหม ไม่ต้องมาปากหวานเลย มาชิมก่อนดีกว่า
ตัวคำใหญ่ไปปะเนี่ย
เอ้า ก็ตัวบอกเองไม่ใช่หรอว่าอร่อยอยู่แล้ว ก็ต้องกินเยอะๆไง มาเร็วกินเร็ว
จำไว้เลยนะ
อ่ะ เป็นไง อร่อยไหม
ไม่อ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
หวาน แต่ไม่รู้ว่าเพราะน้ำตาล หรือเพราะตัวนะ
บ้า พูดอะไรเนี่ยไปเอามุกเสี่ยวนี้มาจากไหน
ชอบแล้วสิ
ไม่ เอา กินไปให้หมดเลย
บีม ยายบีม อยู่หรือเปล่าเนี่ยยายบีม
ใครเรียกอะตัว
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มาเปิดประตูสิ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
หืมปล่อยให้ป้าเรียกตั้งนานนะกว่าจะมาเปิดได้
นั่นสิพี่บีม
ป้าจุ๋ม ว้า
ใครอะบีม รู้จักกันเหรอ
เออ
รู้จักสิยะ แกนั่นแหละเป็นใคร
เออ นี่เดี๋ยวแฟนหนูค่ะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้าน
เดี๋ยวคะ นี่
ป้าจุ๋มเองจ้า เป็นป้าของบีมเขา ส่วนนี่น้องวา ลูกสาวป้าเอง
สวัสดีค่ะพี่เดียว
สวัสดีครับ แล้วนี่มาเยี่ยมบีมกันเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ พอดีว่าวาจะมาสมัครงานแถวนี้ เลยจะขอมาอาศัยอยู่บ้านพี่บีมสัก2-3 วัน หวังว่าพี่เดียวคงจะไม่ว่าอะไรนะคะ
อ้าว จะมาก็น่าจะบอกกันก่อนนะคะ ไม่น่ามาปุบปับแบบนี้เลย
โอ้ยแกก็น่าจะรู้ว่าบ้านฉันมีรถแค่วันละเที่ยว ขืนมัวแต่โทรบอก ฉันกับยายวาก็ตกรถกันพอดี
เออ
นี่พี่บีม ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ หรือว่าไม่อยากให้แม่กับหนูมาอยู่ด้วย
ยายบีม แกกล้าคิดแบบนี้เหรอ ลืมแล้วหรือไงว่าสมัยแกอยู่บ้านนอก แกต้องมาอยู่กับฉัน เพราะไม่มีพ่อแม่ คนที่คอยดูแล เจียดเงินให้ใช้ และส่งเสียแกจนเรียนจบ ก็คือฉัน แล้ววันนี้ฉันกับลูกมาขอพึ่งพาอาศัย แกจะอกตัญญูไม่ให้ฉันอยู่จริงๆเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะป้า คือ
ไม่เป็นไรบีม ไหนๆป้าจุ๋มกับน้องวาก็มาแล้ว ให้พักสัก2-3 วันก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ
อืม
เย้ พี่บีมอนุญาตแล้ว เรารีบไปเรื่องห้องกันเถอะจ้ะแม่
ไปลูกไปไป
เดี๋ยวก่อนวะป้าจุ๋ม ทำอะไรของเธอวะ ทำไมโยนเสื้อผ้าพี่ออกมาแบบนี้ล่ะ
เอ้า ก็หนูกับแม่จะนอนห้องนี้ มันก็ต้องไม่มีเสื้อผ้าคนอื่นสิ
ไม่ได้นะ ห้องนี้มันของพี่กับเดี่ยว
อ๋อ ใช่สิ แกคงเห็นฉันเป็นแค่ผู้อาศัย ถึงได้รังเกียจแบบนี้ ให้ฉันไปนอนห้องคนใช้เลยไหมล่ะ แกถึงจะพอใจ แกไม่เคยนึกถึงบุญคุณฉันเลยใช่ไหมฮะ
บีมเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกครับป้าจุ๋ม เอางี้นะบีม เดี๋ยวเราสองคนไปนอนห้องเล็กกันก่อนก็ได้
แต่ว่า
เอาหน้าบีม แค่2-3 วันเองไม่เป็นไรหรอก
อืม
โหตาเดียว นี่มีบริษัทเป็นของตัวเองด้วยเหรอลูก
ใช่ครับ
บริษัทเกี่ยวกับอะไรหรอ รับวาไปทำด้วยสิ
คือ
ว้า ไหนบอกว่าวันนี้จะไปสมัครงานไง
ถ้าไปแกจะเห็นน้องนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ้า แบบนี้ก็ไม่ได้งานสักทีละสิ
โห พี่บีม ก็หนูขี้เกียจอะ แล้วพี่รู้ไหมบริษัทนี้มันให้เงินเดือนน้อยด้วยนะ หนูจะเหนื่อยทั้งทีต้องได้เงินเดือนให้คุ้มด้วยสิ
แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อล่ะ
ก็นี่ไง ตาเดี่ยวนี่ไงเขาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอ ตาเดี่ยวรับน้องเขาไปทำงานสักคนสิลูก
พี่เดียว บริษัทพี่เดียวทำเกี่ยวกับอะไรหรอคะ
ก็เกี่ยวกับอสังหานะครับ
ว้ายแบบนี้ก็รวยนะสิลูก
ผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอกครับ เป็นแค่บริษัทเล็กๆเอง
แหมอย่าถ่อมตัวเลยลูก แล้วนี่มีเงินเก็บเท่าไหร่แล้ว คงจะเยอะเลยนะสิใช่ไหม บอกป้าหน่อยสิลูก
คือ
นะนะพี่เดียวบอกหนูหน่อยนะ พี่เดียว แล้ววันนี้พี่เดียวได้ไปทำงานเหรอคะเนี่ย
ไปสิ แต่พี่ไปช่วงบ่ายนะแค่เข้าประชุมเฉย
งั้นให้หนูติดรถไปด้วยนะ นะ นะนะนะ
ๆ ว่าจะไปไหนเหรอ ให้พี่เรียกรถให้ดีกว่าไหม
เรียกทำไม ว่าจะไปบริษัทพี่ไง ว่าอยากนั่งรถไปเป็นเพื่อนพี่ คอยชวนพี่คุยตลอดทาง พี่จะได้ไม่เหงา นะ นะคะนะ
เออ
โหยตาเดี่ยวนี่เจ้าชู้เหมือนกันนะเนี่ย ดูสิออดอ้อนกันใหญ่เชียว แต่แกไม่ต้องคิดมากนะบีม ยังไงยายวาก็เป็นน้องของแกนะ
เดี๋ยว
บีม
ไม่ต้องเขินหรอกพี่เดียว พี่บีมเขาไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ บีม บีมเดี๋ยวก่อนบีม บีมฟังเขาก่อนบีม
แม่ พี่บีมออกไปแล้วแน่นะ
แน่สิ เมื่อกี้แม่เห็นอยู่
งั้นก็แสดงว่า ในห้องเหลือแค่พี่เดียวแล้วนะสิ
ใช่ ไปลูกลุยเลย นั่นไง พี่เขาอยู่นั่น อย่าพลาดนะยายวา
หนูไม่พลาดอยู่แล้วนะแม่ พี่เดียวค่ะ อุ๊ยกางเกงหนูหลุด พี่เดียวเก็บให้หน่อยสิคะ ว้าย นี่เสื้อก็หลุดค่ะพี่เดียว
ตอนนี้เสื้อผ้าน้องก็อยู่กับเดี่ยวหมดแล้วนะ ถ้าเดี่ยวโอเค ป้าก็ไม่ติดอะไร น้องเป็นเมียน้อยได้ แต่ถ้าพัฒนาขึ้นเป็นเมียหลวงได้ ก็ยิ่งดี เพราะป้าอุ๊ย เพราะแม่อยากได้ลูกเขยรวยรวย
แม่ พอแล้วค่ะ ไปได้แล้วจ้าหนูเขิน
โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ไปรอข้างนอกนะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ อุจจา ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ที่แท้ป้าก็หวังสมบัติของสามีหนู ส่วนแกเยวาแกก็หวังสามีฉัน
เออใช่ แล้วแกจะทำไม ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
ใช่ ถ้าสามีแกชอบยายวาแล้วแกจะทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก พอดี หนูถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว
คลิปเหรอ แม่ทำไงดีอ่ะ
เอ๊ะ ถ้าฉันเผลอทำคลิปหลุดออกไป อะไรจะเกิดขึ้นนะ อุ๊ย ว้าวุ่นเลยนะแบบนี้อ่ะ
พี่บีม อย่าทำ แบบนั้นเลยนะหนูขอร้องถ้าคลิปหลุดออกไปหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ
นั่นสิ สงสารน้องนะพิมพ์ป้าผิดเองที่คิดไม่ดีป้าขอโทษนะลูก ถ้าคลิปหลุดออกไปน้องคงไม่มีที่อยู่และป้า คงไม่มีที่อยู่ในสังคมแน่ๆ
โอ๊ย มัวแต่ห่วงหน้าตาทางสังคมอยู่ได้
แล้วพี่บีมจะให้พวกหนูทำยังไงล่ะ
ก็ไปเก็บเสื้อผ้าแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ อ๋อ แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก ไม่งั้น วาวุ่นแน่
ได้จ้ะได้จ้ะป้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
พวกเราจะไม่กลับมาอีกแล้วค่ะพี่บีม
ไปสิ
ไปไปแล้วไปแล้วค่ะ เร็วลูกเร็ว เดินดีๆนะ
หนูรู้แล้วนะแม่หนูก็เร่งอยู่เนี่ย
อ้าวรีบไปไหนกันนะครับวาได้งานแล้วเหรอ
เออ ยังหรอกค่ะพี่เดียว
อ้าวยังไม่ได้งานแล้วจะรีบไปไหนกันล่ะ
เออตามจริงวาก็ยังไม่อยากกลับหรอกค่ะ แต่ว่ากลับเลยดีกว่าค่ะกลับเลย
ไปลูกไปกลับกลับกลับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะบีม ทำไม ป้าเขาถึงกลับไปง่ายๆแบบนั้นล่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรนี่ คาแรคเตอร์เองนะ
เอ้า ตัวเอง รอด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน